ถึงหน้างานแล้วพี่น้อง ขับรถไถมาถึงแล้ว ตอนนี้กำลังเคลียร์เร่งอีกแปลงพี่น้อง ขุดตอไผ่ออกแล้วครับตอนนี้ แมคโครกำลังเคลียร์เร่ง เดี๋ยวไปเอาสิบล้อกันพี่น้อง เคลียร์เร่งอีกแปลงครับ เตรียมถมพี่น้อง เคลียร์ริ่งหน้าดิน เคลียร์ริ่งตอไม้ออกเตรียมถมที่อีกแปลงครับพี่น้อง หลังจากเสร็จแปลงเมื่อกี้นี้มาครับ วิ่งกลางทุ่งนาอีกแล้ว นี่แหละชอบเลยครับ วิ่งกลางทุ่งนาพี่น้อง มาแล้วพี่น้องขับรถไถแล้ว มาไว้ที่หน้างานแล้วก็เอาสิบล้อครับ มาวิ่งงานแล้วครับพี่น้อง ดูว่าถมตรงไหนเนาะ พ่อก็ขับรถไถครับ เหมือนเดิมพี่น้อง ทำด้วยกันสามคนครับสามพ่อลูก เหมือนเดิม พ่อขับรถไถผมขับ สิบล้อน้องขับรถแมคโครครับ โอ้ฝุ่นมาตลบอีกแล้วบอกงานนี้ พี่น้อง ดินทรายดินทราย โอ้ขุดสระ ขุดสระ ขุดสระถมที่อีกแล้วครับพี่น้อง ในบริเวณพื้นที่ นาพี่น้อง เอาดินในนาตัวเองถมที่ตัวเองครับ น่าจะได้ทั้งสระได้ทั้งที่สร้างบ้านอีกแล้วครับพี่น้อง มาดูที่ว่ามีหินแม่ลัง หินด่านไหม ที่ขุดสระเนี่ย เดี๋ยวนี้จะเป็นแม่ลังครับ น่าจะขุดสระ ขยายสระเก่าเนาะ มีปลาไหลไหมนี่ น้ำแห้งแล้วตอนนี้ อ๋อ พามาดูที่ขุดพี่น้อง เจอหินเจออะไร โอ้ แม่ลังพี่น้อง โอ้ แม่ลังพี่น้อง หินแม่ลังแล้วนี่ เล่นของแข็งอีกแล้วครับพี่น้อง คุยกับเจ้าของที่ก่อนพี่น้อง ตกลงกันใหม่ก่อน จะยังไงครับ